สานะ
จ้า
ตอนนี้มีน้ำปลาเขาปลาหยา
พี่น้องนำภาพมาเบิ่งคุณตายกสะดุ้ง
ทางทางใส่ดังยิงคนเรา
เพราะอันนี้เขตบ้านปะโคอยู่แม่นบ่
เก็บไปมาโค
บ้านปะโคอำเภอกุมภวาปีอุดรธานี สวัสดีค่ะน้ำพาลุย channel ค่ะ FC ทุกท่านพี่น้องสวัสดีสุผู้สุคนนะคะ ทุกท่าน
เจ้าอยู่ไสครับ
พามาเบิ่งคุณตายกสะดุ้งข้างคลองพี่น้องสนามบินอุดรพ่อ
บ้านไหนคือบ่รู้จัก โอ้โอ้ แม่นอยู่สนามบิน
จ้า
ขี่กุมภาวาการฮอดพูน
พามาเยี่ยมชม
เพราะว่าขึ้นมาบ้านสูงน้อย
จ้า
สูงน้อยไป โนนสะอาด
บ่ได้มาโดนแล้วเส้นทางนี้กลับมาเที่ยวนี้เปลี่ยนแปลงผู้อย่าง
บ้านสูงน้อยอำเภอโนนสะอาดโอ้โหอำเภอหมู่บ้าน มันจะมีแยก
พี่น้อง
ร่างคำแหงเหรอโนนสะอาด
เส้นทางมุ่งหน้าไปน้องไปขอนแก่นนะคะเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยป่าของไงมาถือมา
ขี่รถมาเห็นคุณตาย่อสะดุ้งก็เลยจอดเบิ่งพี่น้องว่าเราได้บ่เนาะ
กินบ่ได้ก็แล้วกันเด้อ นี่
ไปค่ะ ถ้ามาเบิ่งอีกด้านหนึ่งศาลเจ้าพุ่นตัวอยู่นี่เนาะ แม่มันจะออกตัวได้งวดเนี่ย <laughs> ขายโชคขายลาภพี่น้อง เยี่ยมชมนะคะเยี่ยมชมค่ะทุกท่าน น้ำลงแล้วหมานบ่ <laughs> บ้านปะโคพี่น้องกุมภวาปีอุดรธานีนะคะ พี่กัดเด้อพี่น้องเด้อ บ้านปะโคอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะคะ ถ้ามาเบิ่งคุณตายกยอดพี่น้องน้ำลงผู้ใดก็ได้อยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิลุยไปข้างหน้ากันนะคะ ว่าสิเจออิหยังแดเนาะพี่น้องหรือว่าสิพ่อหมานบ่หมานนะคะ พี่น้องติดตามนำกันเด้อจ้า ค่ะ FC ทุกท่าน พี่น้องนำกับผ้ามือเจ้ามาอีกฝั่งหนึ่งแหละเด้อค่ะ ฝั่งนี้คือกุมภวาปีที่ดงเมืองเนาะพี่น้องเนาะ นำผ้ามาเบิ่งสะดุ้งใหญ่ค่ะ พี่น้องหลายหลายเนาะ คุณหมานบ่จ้า <laughs> โอ้ผู้ยกก็ยกเนาะน้ำลงแล้วตัวนี้เนาะ บริเวณโดยรอบพี่น้องอันนี้เขตกุมภวาปีเนาะค่ะทุกท่านเนาะ ชมรมสะดุ้งใหญ่พี่น้อง จุ่มกันอยู่ค่ะเป็นกระตอกกระแตบอยู่ ผู้ยกก็ยก ผู้เอาขึ้นก็เอาขึ้นพี่น้อง โอ้ พิกัดนะคะดอนเมืองค่ะพี่น้องดงเมืองค่ะดงเมืองอำเภอกุมภวาปีนะคะอุดรธานีนะคะทุกท่านเราอยู่ที่กุมภวาปีนะคะตอนนี้ นำพามาเบิ่งชมรมสะดุ้งพี่น้อง เป็นกระต๊อบกระแตบอยู่ค่ะ พายางไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะพี่น้องเดี๋ยวสิยาง ไปถ่ายอยู่สะพานเด้อ สิยางไปมองสะพานพี่น้อง นำพามาถ่ายสะดุ้งใหญ่ให้เบิ่งพี่น้อง ตรงนี้สิบ่หลายซ้ำหมองที่พอใจอยู่ดอกแต่ว่ากะที่กันจับนะพี่น้องเนาะ อาชีพหาปลาอาชีพทางน้ำของชาวบ้าน ดงเมืองพี่น้องกุมภวาปีนะคะ สิพาไปเบิ่ง สถานการณ์พี่น้อง น้ำลงแล้วค่ะทางนี้น้ำลดลงหลายแล้วพี่น้องเนาะ น้ำลดลงแล้วนะคะทุกท่านแต่อีฟังสิเป็นเจ้าหน้าที่เพิ่นสูบน้ำนะพี่น้องเนาะ โอ้อันนี้สะดุ้งหน่อยจ้ะ พี่น้องตรงนี้ล่ะขี่ไปอีกฝั่งหนึงก็สิเป็นทะเลบัวแดงกุมภวาปีแล้วพี่น้องเนาะน้ำก็มาถ่ายเบิ่ง ตั้งแต่2 เดือนที่แล้วนะคะตรงนี้เนาะ ก็เลยกลับมาเบิ่งอีกรอบรู้สึกว่า น้ำลดลงหลายแล้วพี่น้องตอนที่น้ำขึ้นบ่ได้มานะคะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ สะดุ้งใหญ่หลายหลังแห้งพี่น้อง แต่50ก็ว่าได้เนาะอยู่นี่เนาะพี่น้องหลายคักหลายแน่นะคะ ทำสิพาไปเบิ่ง เพิ่นสูบน้ำทวนทวนอยู่พี่น้องเจ้าหน้าที่เพิ่นนะคะ เราอยู่ที่เขตดงเมืองนะคะอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องพิกัดไทยแล้วเด้อจ้ากุมภวาปีค่ะ อำเภอกุมภวาปีอุดรธานีนะคะเขตดงเมืองพี่น้องเด้อคุณนกกะหลาย สะดุ้งกะหลายพี่น้อง ถ้ามาเบิ่งสะดุ้งใหญ่ค่ะ สะดุ้งใหญ่ของชาวบ้านนะคะทุกท่านเนาะ อันนี้เจ้าหน้าที่เพิ่น มาสูบน้ำออกไห้บ่นี่เนาะ ที่นั่นไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ฟังนี่สิเป็นจังไดติดตามนำกันค่ะ โอ้ย ข้างนั้นก็มีคนยกอยู่ได้พี่น้องเนาะ คุณนะ เคยเห็นบ่คะน้ำพุกุมภวาปีพี่น้อง คือเดือดไม่มีวันสิ้นสุดค่ะทุกคน ปล่อยน้ำออกมาเลยพี่น้อง ดูนะคะ คักบ่ ฟัง ฟัง พอได้บ่ น้ำบ่หมานค่ะ อันนี้ก็ว่าไปท่ายุบไก่ยุบพี่น้อง ก็ลงไปบ่ได้เด้อค่ะเด้อน้ำมันลึกเพียงคอเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งคุณพ่อเราได้บ่หันเราถือบ่เบิ่งก่อนพี่น้อง เป็นจังไดเสี่ยวปลาขึ้นได้อยู่บ่เขาจังไดได้บ่ได้ หาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ทางอีกจานนึงกำลังขึ้นจ้ะ อู้ มาอยู่บ่ มันค่ะพี่น้องใหญ่ดีสะดุ้ง ประมาณ15 16 ศอกค่ะพี่น้องเนาะ บ่ถือราคาดังนะแต่ว่านี่พอนี่เราโพสต์ฮออยู่กับพี่น้อง คนย่อหลายอยู่ได้ฟังทั้งหมดพี่น้อง เดี๋ยวนำจะพาไปเบิ่งทั้งคุณนะคะทุกท่านเนาะ ไปค่ะพี่น้อง อีกฝั่งนะคะทุกท่าน อันนี้อีกมุมหนึ่งเลยพี่น้อง อีกมุมหนึ่งของสะดุ้งใหญ่นะคะทุกท่านเนาะ สิเป็นกระต๊อบกระแตพอแล้วพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาพอเด้ คุณนะคะทุกท่านเนาะ มีแต่สะดุ้งใหญ่พี่น้อง น้องกับน้องใหญ่ค่ะ ชาวบ้านจะมาร่วมตัวกันอยู่ตรงนี้เวลาป่ามันถูกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้น้ำก็ลดลงหลายแล้วเนาะค่ะทุกท่านเนาะ เบิ่งจากกันน้ำนะพี่น้อง ตอนนั้นมันก็สิเพื่องไอ้มันขึ้นมาเพียงไอ้อิหยังกันนะพื้นกระต๊อบเพิ่นนี่แม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็แห้งลงมาหลายแล้วพี่น้อง เบิ่งกันจากสะพานก็ว่าได้ค่ะพี่น้องคุณกันน้ำนะคะ ลงมาหลายเติบแล้วพี่น้องเนาะ กุมภาวาปีอุดรธานีนะคะเขตดงเมืองนะคะทุกคนเนาะ แถวทะเลบัวแดงแล้วพี่น้องขี่ลงไปอีกหลายเติบอยู่พอสิฮอดทะเลบัวแดงนะคะ นี่คือบริเวณโดยรอบนะคะของสะดุ้งใหญ่อำเภอกุมภาวาปีอุดรธานีนะคะทุกคนเนาะน้ำมาทายทำให้เบิ่งพี่น้องว่าน้ำลดไปทางนี้ทางนี้รถแห้งคักแล้วพี่น้องมันก็ไปท่วมทั้งใต้พุ่นละบาดนี้เนาะ ชมรมสะดุ้งใหญ่พี่น้องเอ้ยหลายคักหลายแน่บางแน่พุ่น สุดยอดมากๆค่ะทุกท่าน การหาอยู่หากินทางน้ำของชาวบ้านนะคะ <laughs> ไปค่ะไปละ พี่น้องเอาวิวน้ำมาฝากมานี่ สวยๆค่ะวิวสวยๆนะคะ พี่น้องนี่คือทะเลบัวแดงนะคะ
หาปลาทางไหนล่ะพ่อ
ลงบ่ได้มันสอดลงบ่ได้ ไปที่หน่อย
อ๋อครับ
พี่น้องอีกหนึ่งด้านนะคะของสนุกไงพี่น้อง ทะเลบัวแดง พี่น้อง อันนี้คือท่าเรือที่น้ำเคยได้มาขี่ถ่ายคลิปทะเลบัวแดงให้หมู่เจ้าเบิ่งเนาะพี่น้อง อันนี้กะพู้นอยู่ทางกลางพู้นพี่น้องเนาะ คุณพ่อเลาว่าประมาณธันวาเด้อพี่น้อง สิมีดอกบัวนะคะ ตอนนี้ก็เป็นสภาพนี่พี่น้องเนาะ ทะเลบัวแดงกุมภวาปีนะคะ ทุกคนเนาะ ตะกี้น้ำก็ได้มาถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะพี่น้องนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว อันนั้นคือวัดที่เฮาไปบ่เฮานะ เบิ่งพี่น้อง ข้อยสิถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่ง วัดร้างกลางเกาะพุ้นนะคะ ทะเลบัวแดงนะคะ กุมภวาปี อุดรธานีของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนเนาะ มื้อนี้น้ำพามาถ่ายทำให้เบิ่งพี่น้อง เห็นคุณพ่อเรารื้อสะดุ้งพี่น้อง อันนี้ก็เป็นท่าเรือนะคะ พี่น้อง ท่าเรือที่น้ำมาขี่เที่ยวนั้น 300 บาทพี่น้อง หัวละ 150 นะคะ มาสองคนก็จ่าย 300 มาผู้เดียวก็ 150 จะคันไปเรือเหมาก็ตกผู้ละ 150 คือเก่าพี่น้อง อันนี้ห้องน้ำสาธารณะค่ะ จะประมาณนี้นะคะ ทุกท่าน ทะเลบัวแดงนะคะ บริเวณโดยรอบสิประมาณนี้พี่น้องเนาะ คลิปนี้น้ำกาจบทะเลบัวแดงหรือว่าเขตกุมภวาปีไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ติดตามว่าน้ำสิพาไปฮอดจุดใดมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลุยกันยาวๆเลยนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน